โรสวาไรตี้ขยี้ข่าวดราม่าทุกเรื่องราวที่นี่ทุกวัน
มันมีไผไปหากินกับมึง นะ อ่า แล้วมึงไปเอาใครครับพลังรักทรัพย์ <laughs> พลังรักทรัพย์นั่นแหละพอจิพออาผ้ากันกอดข้อเข่าตาราง <laughs> กอดคอเข้าเรือนจำนะครับแต่ละตัวแต่ละตัว นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านะครับมาดูถูกครอบครัวตัวเองมาด้อยค่าพี่น้องตัวเองมาด่าพ่อแม่ตัวเอง วันแรกมึงยังจำได้ไหมใครเป็นคนช่วยเหลือมึง อ่าใช่ไหมล่ะคนที่มึงโกรธคนที่มึงเกลียดเขาคนที่มึงรังเกียจเขาทุกวันนี้น่ะเขาแลนพอวอพอวอขึ้นผู้ขึ้นเขาลุกขึ้นลุกลงแล้วมึงไปทำอะไรบ้างอีห่ามึง อ่าในนิทานเรื่องนี้นะมึงไปเฮ็ดหยังแน่มึงนั่งเต็งหีอยู่น่ะติ้ง อ่ามาที่น้องมานี่นี่นี่ไรไรมาที่น้อง มาอีกแล้วไร <laughs> อ่านะครับพี่น้อง เอฟ ซี มึงรอแต่อย่างเดียวไงนะ อ่า จะขึ้นไปหลายไปดูหลายก็ซวยอีกผู้สงสัยอีกบัดนี้แน่ เออแล้วมึงรู้อะไรบางอย่างก่อนหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ เออมันก็แปลกไงครับนี่แหละเขาด่ามึงนะ เออมึงไม่ได้สนใจเลยมึงไม่ได้ให้ค่าไม่ให้ความสำคัญเลยกับลูกมึง ใช่ไหมล่ะ คนขึ้นไปดูเกิดซวยซ้ำบัดนี้ เนี่ยเป็นมีพิรุธซ้ำบัดนี้มา <laughs> นี่แหละครับสิ่งที่มันเจ็บใจนะทุกสิ่งทุกอย่างเอาถ้ามึงทำ อ่าไม่ถ้าถ้ามึงรู้นะ อ่าว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำเนี่ยเอากรรมนั่นแหละจะย้อนกลับไปหามึง <laughs> กำลังจะย้อนกลับไปหามึงนะกูพูดได้เลยนะ แต่ทีนี้แน่นะกูกู กูเชื่อเลยว่า มึง เอ่อมึงไม่เชื่อหรอก ว่าเขาทำนะ แต่ในใจลึกๆของมึงนะ นะครับเนาะ อืม นะครับพี่น้อง เอฟ ซี แต่ยังไงก็แล้วแต่นะสิ่งที่มึงพูดน่ะนะ มันจะย้อนเข้ากับตัวมึงมันจะย้อนเข้าตัวกับตัวมึงนะกูบอกไว้เลยนะย้อนแน่นอนครับพี่น้อง เอฟ ซี นะย้อนกลับแน่นอนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะพวกหานั้นไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรนึงมึงเลย อ่า นะครับไปรักพี่ชายนอกไส้ไปให้ค่า อ่าคนที่ช่วยเหลือมึงแทบเป็นแทบตายกลับมาด่ากลับมาว่าเขา เออไม่มีใครช่วยเหลือมึงส้นตีน <laughs> มาช่วยเหลือมึงไหม เออทำไมถึงไปให้อะไรครับ ไปให้เกียรติเขาจังเลย นะ อ่ากรรมตามสนองแน่นอนครับเร็ววันอ่าตามทันแน่นอนนะ กูเชื่อได้เลยนะสิ่งที่มึงไปใส่ร้ายใส่ความเขานะ มึงย่อมรู้อยู่แก่ใจของมึงอยู่แล้วนะ อ่านะครับในนิทานเรื่องนี้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนกระทำนะ อ่ามึงมาสงสัยภายหลังนี้ใช่ไหมเพราะอะไรมึงต้องมึงต้องออกมาสงสัย <laughs> มึงน่าจะรู้ตัวมึงดีนะ อ่ากูดูสีหน้าท่าตามึงทุกวันนี้นะอ่ามัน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 ไม่ไม่ได้ดีเลยอาการมันไม่ดีเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ แล้วก็ยังยิ้มได้นะคะแม่และมึงแกล้งยิ้มไงครับแต่ข้างในลึกพอตาย <laughs> พอตายไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่า อ่าพอเวลาเป็นนั่นเป็นนี่พวกนี้พวกนี้จะมาสนใจใยดีมึงไหม อ่า ไม่ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะมันมาพูดเพื่อเอาคอนเทนต์เฉยๆนะ อ่าไม่ได้ไม่ได้รักไม่ได้ห่วงใยหรอกนะครับแต่ละตัวแต่ละตัวกูพูดได้เลยกูพูดได้เต็มปากเลยนะผลสุดท้ายคือพี่น้องมึงนั่นแหละนะ แต่มึงมาทำกับพี่น้องมึงแบบนี้นะ อ่านะครับเขาก็เลย หมดใจไงครับพี่น้อง เอฟ ซี มันมันไปต่อกันไม่ได้นะมึงจะตายข้างถนนเขาก็ไม่หัวซาแล้วนะเขาพูดแล้วนะ มันยังทำได้ไงครับขนาดเรื่องเล็กๆแบบนี้มันก็ยังทำได้นะครับเนาะ ขนาดนอกมันก็ยังฟ้องได้ไหมครับในนิทานเรื่องนี้นะ <laughs> ยังฟ้องได้ไงเรื่องใหญ่ละครับมันจะทำไม่ได้หรือ นะอย่างไหนมันจะเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ขนาดเรื่องนี้มันยังทำได้ไงครับ <laughs> เออมันยังทำได้เลยครับพี่น้อง เอฟ ซี สำนึกไม่แล้วไม่ทันแล้วค่ะ มันก็สำนึกบ่ได้แล้วครับมันไปแล้วเตลิดเปิดเปิงแล้วไงครับ มันก็ตามนำแหละ ขึ้นหลังเสือแล้วมันลงยากไงครับ อ่ามันลงยากไงครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อ่านี่แหละครับกรรมตามทัน อ่ากรรมตามทันกรรมตามทันเพราะอะไรครับ อ่าจะไม่เหลือใครไงครับพี่น้อง เอฟ ซี แม้แต่ญาติพี่น้องของตัวเองคนที่ไปอยู่ด้วยคนที่คบด้วยน่ะเขาไม่ได้มีความจริงใจอะไรเลยนะกูจะบอกมึงให้นะ เขาอยู่กับมึงเพราะผลประโยชน์เพื่อเงินนะไม่แต่อีฝ่าอีตีนอุ้งหมูเมื่อก่อนก็ด่ากัน แซะกันนินทากันโอ้นะครับเนาะนินทากันนะ เออมันก็สร้างศอกกับเมียมันมันก็ต้องอาศัยมึงใช่ไหมล่ะ อาศัยเงินกับมึงอาศัยงานกับมึงใช่ไหมล่ะ <coughs> ไหมล่ะ อาศัยงานกับมึงอาศัยเงินกับมึงอีนั่นพวกนั้นก็เหมือนกันนะ อืมเข้ามาไม่ได้มีความจริงอะไรใจอะไรกับมึงเลย <laughs> อ่านะครับเนาะไม่ไม่ไม่มันไม่มีใครคบแล้วไงครับมันก็ต้องจำเป็นใช่ไหมล่ะ จำเป็นไงครับนะ เออกับอีฟาเมื่อก่อนก็โอ้ยด่ากันจะเป็นจะตายว่าพื้นว่าขวัญกันนะ อ่านี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ กับพี่น้องปะนี้บ่เอาใครเลย ก็ญาตินั่นแหละพาไปเผาไว้มันสิตายได้ก็ตายได้ครับบ่ไปได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เออนะครับ แต่พ่อแม่ยังไงมันก็ทิ้งลูกไม่ได้หรอกครับ มันทิ้งไม่ได้ แต่ลูกเนี่ยมันทิ้งพ่อแม่ได้นะครับ เนาะ ก็คิดดูเอาเองนะครับ คนเราใช่ไหมล่ะ มันมีสักกี่คนนะครับที่ทำแบบนี้ มันก็เป็นพวกเดียวกันนะครับ มันพวกสันดานหมาเหมือนกันนะครับ ถึงไปอยู่ด้วยกันได้ใช่ไหม อ่า มันสันดานหมาครับนะ เออ ถึงไปอยู่ด้วยกันได้นะครับนะ ถึงไปยืนยอสรรเสริญไปยกหางไงครับนะ มึงไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะ